สวัสดีค่ะ วันนี้พามา งานที่แฟชั่นไอแลนด์รามอินทราเป็นงานต้นไม้นะคะ จะมีต้นไม้มากมายอย่างที่เห็นเมื่อสักครู่นี้เลยค่ะ อันนี้ก็จะเป็นต้น มะกอกโอลีฟที่ราคา สองหมื่นเก้าพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาท ราคานี้เอามาเซลล์แต่ต้นสวยฟอร์มสวยมากๆ คือบอกตรงๆว่าถ้ามีบ้านกว้างๆกว่านี้นะคะ จะซื้อไปเป็นประธานหน้าบ้านเลยค่ะ แต่เผอิญว่า บ้านไม่ใหญ่ เงินน้อยค่ะ <laughs> พาเพื่อนๆมาดูนะคะ ใครสนใจก็มาดูได้ งานมีถึงวันที่ สิบหก ถึง ยี่สิบหก พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก นะคะ ตรงที่เก่าเวลาเดิมค่ะ แล้วก็จะเป็น คุณพ่อค้าคุณแม่ค้าเจ้าเดิมๆที่น่ารักทุกท่านนะคะ จะมีต้นไม้สวยๆ ต้นไม้ราคา ไม่สูงแล้วนะคะ ช่วงนี้ก็จะเป็นช่วงขาลงของต้นไม้นิดหน่อย ก็จะมีต้นไม้ที่ว่าเมื่อก่อนแพงแพงๆ ตอนนี้ก็ราคาจับต้องได้ให้มาเดินซื้อนะคะ ไม่ว่าจะเป็นไม้จิ๋ว ไม้แคะกุหลาบ เราก็จะเน้นกุหลาบเป็นหลักนะคะ มานูก้า หน้าวัว ไม้ด่างต่างๆ แล้วก็จะมีพวกกระบองเพชรต่างๆ แล้วก็มีเนี่ยแหละค่ะ ต้นโอลีฟ นี่ต้นมานูก้านะคะ มานูก้าก็จะมีสองสายพันธุ์นะคะ อันนี้อีกสายพันธุ์หนึ่ง คือที่บ้านเนี่ย เสียชีวิตไปแล้วค่ะ ก็ว่าจะไปซื้อใหม่อีกสักสองต้นนะคะ นี่ราคาแค่สองร้อยบาท เมื่อก่อนซื้อไม่ได้นะคะ ไซส์เนี่ยเมื่อก่อนหกร้อยห้าสิบนะคะ อันนี้ก็จะเป็น เอ่อ จำชื่อไม่ได้แล้ว ก็ที่บ้านก็มีเหลือสองต้นเล็กๆ เพราะว่าเขาตายไวนะคะ ก็เป็นต้นไม้ของ เอิ่ม ของเมืองนอกค่ะ อันนี้ก็จะเป็นต้นไม้มงคล ชื่อว่า อะไรดาวประดับหรือดาวอะไรสักอย่างหนึ่งอะค่ะ เกี่ยวกับดาวนายพลหรืออะไรสักอย่างลืมชื่อขอโทษด้วย อันนี้ก็จะเป็นตระกูลกล้วยไม้นะคะ กล้วยไม้ก็เป็นกล้วยไม้ราคาที่ไม่สูงมากตระกูลแคทลียา และมีกล้วยไม้ต้นละยี่สิบบาทด้วยนะคะ เมื่อวันก่อนที่ไปว่าจะไปซื้อดันลืมซื้อซะอีกค่ะ นี่ก็จะเป็นต้นไม้ต้นเล็กนะคะ ที่เป็นความตะมุตะมิของเจ้าของร้านที่เขาพิถีพิถันให้เรามาหยิบ เอากลับบ้านนะคะ แล้วก็เอาไปดูแลอย่างเดียวคือจบเลย เขาทำให้มาอย่างสวยแล้วนะคะ ราคาตั้งแต่ ห้าสิบบาทขึ้นไปเลยค่ะ นี่นะคะ ร้านก็จะมีหลายร้านมากๆนะคะ แนะนำร้าน ร้านเนี้ยจะเป็นน้องผู้ชายผมยาวๆ อันเนี้ยราคาไม่แพงมาก จับต้องได้ ต้นนี้ก็คือตามชื่อเลยนะคะ เพิ่งเห็นครั้งแรกนะคะ ในหน้าหนาวปีนี้เนี่ยเพิ่งเห็น และราคาแค่แปดสิบบาทเองค่ะ ตามท้องตลาดเนี่ยยังไม่ค่อยได้เห็นนะคะ ก็จะมีเดซี่อะไรอย่างเงี้ยนะคะ ก็จะเป็นต้นไม้แคระต้นไม้เล็ก ต้นไม้ อ่า มาเป็นไซส์จิ๋วเพื่อไม่ให้เปลืองเนื้อที่วางในห้องนอนห้องรับแขก ห้องนั่งเล่น ประดับถ่ายลง ไอ จี ลง YouTube อะไรอย่างเงี้ยได้ทั้งหมดเลยค่ะ ดูสิคะ อันนี้แพงพวยจิ๋วน่ารักมากเลยค่ะ ต้นละประมาณ แปดสิบ บาท ถ้าจำไม่ผิดนะ ไม่ แปดสิบ ก็ ห้าสิบ นี่แหละค่ะ ก็ลองมากันนะคะ เนี่ยค่ะ ถ่ายให้ดู เดี๋ยวถ่ายให้ดูเรื่อยๆเลยนะคะ ก็ยังมีอีกเยอะค่ะ งานยังไม่จบนะคะ ให้เพื่อนๆมากัน ในงานก็มีการแจกก้าพันไม้ป่าฟรีนะคะ ก็ตอนนี้เหลือ สาม สายพันธุ์เองค่ะ ไปช้าก็จะหมดนะคะ เพื่อนๆลองไปดู ตอนแรกก็จะหามาปลูกสัก สองสาม ต้น แต่ทีเนี้ยมันเหลือสายพันธุ์ไม่กี่สายพันธุ์แล้วก็เลยไม่ได้เอามานะคะ แจกฟรีนะคะ เนี่ยค่ะ ร้านนี้นะคะเนี่ย มอคคาร่า ยี่สิบ บาทเอง เราไปรอดอกได้เลย อันนี้ก็จะเป็นแพรเซี่ยงไฮ้ แล้วก็เป็นต้นไม้ต่างๆ พวก เอ่อ สนกันยุง แล้วก็นี่ไทรใบสัก ต้นเล็กต้นจิ๋วนะคะ ไทรใบสักแคะ นี่นะคะ แล้วก็จะเป็นต้นของต่างประเทศที่ต้นอะไร อันนี้ร้านนี้ หนึ่งร้อยยี่สิบ บาท ถ้าจำไม่ผิดนะ มีโรสแมรี่ อะไรอย่างเงี้ยนะคะ ก็เป็นไม้หอมเอามาทำอาหารนะคะ ลาเวนเดอร์ อะไรประมาณนี้ค่ะ แล้วก็มีปุ๋ย มีน้ำยา มีเม็ดพันธุ์ผลไม้ เอ่อ มีเพชรพันธุ์ผักนะคะ นี่ก็จะเป็นร้านกุหลาบของจิระโรสของพนัสนิคมจังหวัดชลบุรีนะคะ เนี่ยร้านนี้คือได้เงินเราไปเยอะมาก ไม่เสียดายเงินด้วยค่ะร้านนี้ เพราะว่าต้นไม้เขาแข็งแรง ตอสวยงามมาก แข็งแรง อายุ สองสาม ปีขึ้นไป อันนี้ก็จะเป็นตระกูลบัวต่างๆนะคะ สวยมากๆ สวยเล่นไฟมากๆเลยค่ะ นี่ก็จะเป็นตระกูลแคคตัสนะคะ แล้วก็ไม้แปลกๆที่เราไม่ค่อยรู้จัก เพื่อนๆก็มาดูกันนะคะ สวยมากๆเลยนะคะ อันนี้ก็มาเรื่อยๆ ก็จะเป็นกุหลาบอีกร้านหนึ่งนะคะ อันนี้ก็จะเคยซื้อของพี่แกคนเหมือนกันนะคะ อันนี้จะเป็นโอบหรือเปล่าต้นนี้ไม่แน่ใจนะคะ เนี่ยค่ะ แล้วก็จะมีแมนด้าก็มีนะ หาดีๆ แมนด้าเมื่อวันนั้นไปมีอยู่สามต้น ต้นเล็กสอง ต้นใหญ่หนึ่งนะคะ ต้นใหญ่พันสาม ต้นเล็กประมาณห้าร้อยนะคะ เนี่ยค่ะแมนด้าเห็นไหมคะแมนด้าเนี่ยค่ะ แล้วก็จะเป็นตระกูลยี่ซุนประมาณนี้ค่ะ แล้วก็พันธุ์เอ่อ teddy bear อะไรอย่างเงี้ย แล้วก็ตระกูลเนี่ยดูได้เลยในนี้ teddy bear ดอกเล็กๆนะคะ แล้วก็เนี่ยตามตระกูลต่างๆมีหมดเลยค่ะ ต้นใหญ่ต้นเล็กนะคะ ลองมาดูกันนะ สูงเลยหัวเลยค่ะ เอาไปนี่คือประดับได้เลย ไม่ต้องอะไรมากมายเลย กระถางไม่ต้องเปลี่ยนเลยนะคะ นี่ อันนี้เป็นนอตเตอร์ดัมนะคะ ที่เราไปเจอมา แล้วที่บ้านเรามีด้วยค่ะ นอตเตอร์ดัม อันเนี้ยสวยค่ะ กลีบสวยละมุนเลยค่ะ นี่เห็นใกล้ๆนะคะ ต่อไปก็จะเป็นร้านกุหลาบที่เป็นกุหลาบอ่าใช้เขาเรียกว่าอะไรปักกิ่งนะคะ ไม่ได้ต่อไม่ได้ติดตามเป็นตอทีโรสแล้วก็อยู่ในถุง อันนี้สองร้อยเก้าสิบเก้าบาทหรือเท่าไหร่ไม่แน่ใจนะคะ แล้วก็จะเป็นต้นอื่น อันนี้มีปุ๋ยมีอะไร แล้วก็มีต้นไม้ต้นนี้นี่นี่ต้นนี้จำชื่อไม่ได้แล้วว่าต้นอะไร เนี่ยค่ะ ดอกไม้ อันนี้เพื่อนซื้อไปนะคะ สวยมาก ซื้อไป สามสี่ ต้นเลยค่ะ